สวัสดี หลังจากเราทาครีมกันแล้ว สวัสดีค่ะ เราก็จะมาดูแลตัวเองขั้นแบบว่านางงาม <laughs> ไม่ฉันกำลังนั่งคิด พอดีฉันจะต้องฟังเสียงนี่ฉันก็อยากไปตลาดไว้ถ่ายรูปให้ดูว่าตลาดเป็นยังไงใช่ปะแต่ด้วยความที่ ก็เหมือนว่าฉันนั่งคิดอยู่ไงเรื่องประมาณว่าด้วยความที่ฉันอ่านใจได้เลยฉันทรมานเลยไม่อยากไปไหนฉันก็นั่งคิด เฮ้ยเราถ้าสมมติว่าเราไปนั่งเงี้ยแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเขามีแฟนหรือยังไม่มีแฟน ฉันว่าฉันไม่มีนะ <laughs> ฉันไม่มีแฟนนะนี่ฉันตากผ้าของฉันเอาไว้ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเขามีหรือไม่มีวะ แบบว่าเขามีแฟนหรือยังเงี้ย พอดีว่ามีคนชอบแกล้งฉัน ฉันเข้าใจว่ามันแกล้งฉันไงแบบว่าเหมือนสมมุติว่าฉันไปนั่งร้านกาแฟอย่างงี้ใช่ปะเขาจะแซวอย่างเงี้ยคือฉันอ่ะฉันเล่าให้ฟังนะคือแถวบ้านฉันอ่ะทั้งซอยเนี่ยนะส่วนใหญ่คือบ้านฉันอาจจะชอบเหมือนกับว่า ทำอะไรเว่อร์เวอร์อ่ะ <laughs> ใช่ไหมว่าเพราะว่าสมัยก่อนแม่ของฉันปล่อยเงินกู้ตอนที่รัฐบาลคือสมัยก่อนเนี่ยนะจะปล่อยร้อยละ 5ร้อยละ 10ร้อยละ 20ไม่มีใครพูด ยังไม่มีกฎหมายด้านนี้เมื่อ 10-20 ปีเลยที่แล้ว แล้วก็หยุดทำตอนพ่อไปมีแม่น้อยนี่แหละนี่ฉันต้องเล่าเหมือนกับว่าไม่อยากเล่าให้ฟัง <laughs> แล้วทีนี้ฉันก็จะพูดเรื่องนี้ให้ฟังเหมือนกับว่าฉันดูไม่ออกอ่ะเหมือนกับว่าผู้ชายถ้าแต่งเขาจะมีเหมือนกับแหวนที่นิ้วนางถูกปะ ข้างซ้ายถูกไหมเพื่อที่จะรู้ว่าแต่งหรือไม่แต่งแล้วผู้ชายที่เหมือนที่ฉันไปดูในวิดีโออ่ะเขาไม่ได้ใส่แหวนนะเว้ยแล้วเราจะรู้ได้ไงว่านิสัยมันเป็นยังไง เอาอะไรมาวัดว่าแบบว่า ไม่บางทีอย่างเงี้ยมันมีผู้ชายคนนึงเขาสอนฉันบอกว่า ผู้ชายเนี่ยเขาต้องบวชเรียนใช่ไหมบางคนใช่ไหมไม่ใช่ทุกคนเหมือนว่าถ้าเราว่าเขาจะว่าเรากลับถ้าเราไม่เอาคือไม่เอาเลยประมาณนี้เหมือนกับว่าเราดูไม่ออกไงมันเหมือนว่าดูไม่ออกอ่ะเราโดนแกล้งบ่อยไงเวลาเราเดินตรงเนี้ยเขาจะชอบแซวเราเหมือนกับว่าชอบชมอย่างเงี้ยเขาชอบแบบวู้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะรู้สึกเหมือนกับว่าเหมือนเรียนอยู่เมืองนอกเลยนะ <laughs> ประมาณนี้เลยก็คือถ้าเราสะอาดนะมันจะเหมือนว่าสมองเราจะฝังเรื่องนี้อ่ะนี่ฉันก็คิดว่าเอาแล้วถ้าสมมติว่าเราจะดูเรื่องแบบว่าถ้าจะดูแบบไหนถ้าจะดูมีเงินเนี่ยต้องแต่งตัวสุภาพแต่ทีนี้ถ้ามีเงินแล้วมีเมียแล้วไม่เอาไง แบบเนี้ยไม่เอา <laughs> มันว่าเขาชอบแกล้งฉันไงพวกเนี้ย แม่แล้วฉันไม่ชอบพวกเนี้ย นี่เหมือนกับว่า ถ้าไม่รักนี่ก็อีกกรณีว่าถ้าเราไม่ชอบหน้าตาแบบนี้เลยก็สมควรที่จะไม่เอา เหมือนกับว่าเราไม่ชอบหน้าตาเขาอะเหมือนว่าผู้ชายเนี่ยนะถ้ายอมก็ไม่ได้นะเหมือนกับว่า ไม่ทำมาหากินไงถ้ายอมทำอะไรกินมาเนี่ย <laughs> ประมาณเนี้ย เหมือนประมาณเนี้ยนะเหมือนกับว่า ไม่รู้ว่ะเรื่องพวกนี้นะบางคนเขาทำนาฉันเป็นคนที่ไม่เคยยอมเลย <laughs> ว่า ก็ไม่เคยยอมคือยังไงเขาเลี้ยงเราได้ไงพอเขาเลี้ยงเราได้แล้วเขาไม่ยอมให้เราพูดประมาณนี้เลยนะ ต้องระวังเหมือนกับว่าผู้ชายดีๆเขาจะเป็นอย่างนั้นเหมือนกับว่าถ้าเขาเลี้ยงเรานะเขาจะไม่ให้เราพูดได้อะ แต่ถ้าเขาไม่เลี้ยงนะพูดอยู่นั่นแหละแม่งทั้งวัน <laughs> ประมาณนั้นนะ <laughs> จัดอยู่ใน อีควายสยาม <laughs> ด่าใครวะเนี่ย ไม่ได้ด่านะ <laughs> นี่ฉันมีของแถมมานำเสนออันนี้คือมันแถมมานะ แถมมา4ตัวเป็นของแถมคือพี่ข้างบ้านใช่ป่ะเขาทำงานอยู่คลินิก เกี่ยวกับหมอฟันทีนี้มันจะมีพวกไอ้เนี่ยอะไรอะยาสีฟันส่วนใหญ่ที่ทันตแพทย์เลือกใช้ก็จะเป็นอันนี้ใช่ป่ะแล้วเขาก็จะแถมมาเป็น gift set ไอ้เจ้านี่2ตัวแล้วก็มียาสีฟันอีก1ตัวซึ่งฉันก็รู้สึกแบบมันน่ารักอ่ะแต่จริงๆแล้วเดนทิเต้ดีนะดีมากคือแบบมันไม่ใช่ยาสีฟันนะสำหรับเรามันคือเหมือนว่าเหมือน อย่างเจวเวลรี่ <laughs> มันมีค่าสำหรับเราเนี่ยมันเป็นอย่างนี้เลยมันจะชิ้นใหญ่แล้วมันจะแบบมันดีอ่ะไม่รู้จะพูดยังไงแบบ เราเป็นคนเหมือนกับว่าอ๋อเรื่องของเรื่องคือเราบอกว่าเราหยุดคิด คือเราถูกเคาะใจให้หยุดคิดใช่ปะทีนี้เหมือนว่าเป็นพุทธเจ้านี่แหละ <laughs> ตอนแรกอะฉันยังไหว้พระแล้วทีนี้ผู้ชายเขาบอกว่าอีกคนที่เขามีนะเหมือนกับว่าฉันต้องพูดเอาไว้เผื่อว่าเขาเหมือนกับว่าเขาอยากรู้ว่าคนนี้มีอะไรแบบเนี้ย จะได้รู้ว่าคนนี้เขามีนะประมาณนี้แล้วฉันบอกว่า อะไรอะลืมแล้วกูเหมือนกับว่าอ๋อหยุดคิดทีนี้ถ้าฉันทำกับข้าวใช่ปะมันเหมือนว่าฉันต้องใช้เวลาเหมือนเนี่ยกับข้าวอ่ะรู้ป่ะกับข้าวรสชาติไม่เหมือนกันนะ อย่างเช่นคนนี้ทำอีกรสแม่ฉันทำอีกจะหวานถ้าคนรวยทำใช่ปะไม่ถ้าคนไม่ทราบอะนะคนรวยทำส่วนมากจะหวานปะ ไม่รู้นะแบบพวกเนี้ยเขาชอบทำกับข้าวแม่ฉันบ้านฉันอาจจะทำกับข้าวหวาน หวานหน่อย แต่รสจัดจ้านมากแต่ถ้าเป็นร้านตรงนี้นะถ้าเป็นฝั่งเนี้ยคือ รวยกับจนก็ทำรสชาติไม่เหมือนกันนะ จริงแบบแล้วอะไรวัดว่ารวยจนวะในเมื่อคนเขาเก็บเงินกันทั้งนั้น